สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อ พาเขาโคเขาป่าหมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีครับ แฟนครับ มายายมาแต่เช้ามืดเนาะจ้าเนาะหมานบ่หมานก็ลุ้นยายได้เด้อจ้าเด้อ ไป เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อ แฟนครับสุผู้สุคน อู้นมีหอดคนเงี่ยงนำจากบ้านใดบุพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเขาดอกนี่ มาลุ้นยายได้เด้อจ้าเด้อ มาให้เป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคนแน่ มีอย่างไรลูก
สวัสดีค่ะ
นี่ เออ
สวัสดีค่ะแฟน
นี่ มามาพี่น้องมา
ครับสุผู้สุคนนี่พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพี่น้อง
อืม
มาปลอบานนี่เด้อจ้าเด้อ
เออ
เอาเบิ่งเบิ่งไกลๆก่อนเออเออโอ
หนาวเลย้
ย จุ่มจุ่มใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องนี่หมานหมานเก็บ
เก็บเก็บพี่น้องอืม
อืม ดอกเล็กแหกหมานนะจ้าเนาะนี่
อืม อืม
พี่น้องนี่ดอกหนึ่ง
อืม
มาเร็วมาเร็ว
อืม
นี่จ้าเห็ดโพนดอกหนึ่งใหญ่หมานหมานแล้ว นี่ดอกจุ่มหน่อยมัน เขามาเงี่ยงเด้อพี่น้องยายหาปลาไก่บ้าน นี่จุ่มหนึ่งหน่อยๆอีก นี่ สองจุ่ม เห็ดข้าวแป้ง หรือเห็ดขาวดินดอกหนึ่งจ้านี่ ต่างคนต่างไปหาไก่กันเนาะพี่น้องเนาะ ได้หมาแล้วนี่ เห็ดกระด่างงามๆเนาะพี่น้องนี่ ห่วย มันออกจากต้นจิกตัวนี้ ในต้นจิกหมานหมาหัน นี่เอาไปลาบ จ้ายายมาพออีกแล้วจ้า เห็ดโพนป๊อดมันอยู่ดีเนาะ โอ้ยมันสิไป คือใหญ่แล้วนี่เฒ่าแก่ชรามาแล้วนี่ นี่หมานหมานหมานแล้วนี่ ก็มาพอคือเจ้าของเนาะพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็ดโพนหมานหมานแล้ว โอ้ยตาทอง หาย มาพอลูกสาว จะได้
อืม
พออีกแล้วจ้าพออีกแล้ว เห็ดเขาดินบ่เห็ดเขาดินเด้อจ้าสองกันสองสองอันเฮียงกัน
อืม
สองอันเฮียงกันงามๆเลยเห็ดเขาดินน้องเก็บ
อืม
อู้ยุ่งกระไร
อืมอืม
นี่ บีเออนั่น
อืม
นี่นี่ดอกหนึ่งจ้านี
อืมอืมอืม่
ติดติดกันเลยจ้ามามาแล้วมาแล้ว
อืม
พออยู่แล้วเด้อจ้าเห็ดน้ำหมาก นี่ ป๊าดดอกนี่
อืม
อุ้ยงาม เห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเก็บนี่อุ้ย
อืมอืม นั่น
ยายว่าจะมายายเก็บได้ว่าจะมาให้ลูกถือตกมูลนำมาเลยเอ้าอืม
อืม
กระตาไปทางอื่นอยู่ตาทองเอ้ยตาทองหายก็ถือกระตาหายพี่น้องห้อยเป็นหลูบๆเลยบ่ได้หาแต่หมูใหญ่เนาะหมูคนมึงเนี่ยเอาอืมเอาไปนี่ยายพออีกแล้วพี่น้องเปิดยายว่าจะเห็ดกินเห็ดเบื่อนี่ยายพอแล้วเห็ดปวกดอกเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่งามๆเลยปาดนานนี่งามงามงามยายยางมาคนเดียว <laughs> มามาแล้วเฮ้ยเห็ดหยัง
ข้าวแป้ง
อู้ปาดพี่น้องเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆเด้อดอกงามๆนี่นี่พี่น้องยายยางมากก็พออุ้ยเห็ดเขาเตะลงที่พี่น้องนี่
อืม
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
นี่สองดอกดอกหน่อยน้ำนี่เห็นบ่นี่
โอ้
นี่
หมานหมานนี่พี่น้องมาแล้วนี่เห็ดน้ำหมากน้องนี่มาใส่กระตาล่ะตาทองพัวมาหาไปหนีออกจากใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะนี่ยายก็ใส่เห็ดยายหยัง
เฮ็ดโพดนั่งเฝ้า
เตือยายชิยางมาหอดเนาะพี่น้องเนาะนี่
นี่ดอกงาม
ปาดปาดปาดเบิ่งเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพอให้พูดฮีดิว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 เฮ้ย
ขนาดดินเลยพี่น้อง่นี่
นี เห็นบ่พี่น้องเขียวอุ้มทุ่มเลยเห็นบ่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยหูเรือตาเขาเนาะพี่น้องเนาะ
นี่เอ๊ะ
นี่เอิด
อืม อืม
มานมานมาแล้ว
อืม
เฮ้ยพูดน้องนึงอีกแล้วเด้อจ้าเด้อไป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 ไอ้อู้ยดอกนี่ดอกจุ่มงามงามเลยพี่น้องปาดงามงามดอกจุ่มอู้ดอกงามดอกใหญ่เลยอุ้ยปาดซ้ำแขนเลย <laughs> เด็กหน่อยเลยเนาะจ้าเนาะนี่เก็บ
เก็บเนาะพี่น้องนี่
นี่
นี่
นั่นมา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 แล้วเสียงรถเขาใหม่กำลังมาแซวๆเลยพี่น้องเอ้ยปากจะปาก <laughs> ไปหาต่อไปไม่หยังเมนบ่เห็นบ่
แม่นดอกไม้
โอ้ยว่าแต่เห็ดว่าแต่เห็ดปวกดอกเดียวเห็นไหมห่างไปไปนี่ล่มปะลองงองเลยแมนเห็ดขาวเออ พี่น้องไง นี่นี่นี่ยายพออีกแล้ว เห็ดโคกบ่นี่ เห็ดข้าวแป้ง เออนี่พอเห็ดโคกแกงกระแสบด้วยจ้าเด้อนี่ นี่ดอกงามๆนี่ พ่อเห็ดน้ำมาก นี่ เอานี่แม่ได้เห็ดโคกนำเอา เห็ดโคกแถวนี้มันออกเห็ดโคกก็เห็ดน้ำหมากเนาะพี่น้องเนาะนี่
กระตา นี่
เก็บพี่น้องเก็บเอาเก็บ อู้ยุ่งก็หลาย
อ๋อเก็บนี่
หมานหมานนี่
อุ้ย
เออเดี๋ยวนี้มันก็ออกห่างแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมันสิเฒ่าเมื่อล่ะ
แม่น่ะเนาะมันก็เริ่มไหวแน่แล้วเนาะ
อืม เริ่มไหวแล้ว
มาเห็ดเขาไข่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ยพี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งใกล้ๆฟาดนี่
นี่นี่
จุ่มจุ่มดอกงามใหญ่งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มใหญ่มัน <laughs> เก็บ
ได้เล่าเลยยางเลยเล่าหัว
เก็บหมานหมานหมาน
<laughs> มื้อนี้ กระเจิกกระเจิกก็นับคนเลยพี่น้อง
อืมเออ ชีวิตไม่สิ้นคนก็ดินมาหากินในหมู่เจ้าเลยเท้าเอ้ย เวลาอันนี้ก็ พักผ่อนเนาะพี่น้อง ใจก็เจ็บแข้งเจ็บขา อืมไป เป็นงอนงอนแงแงเจ็บไปหักสู้ <laughs> หายเขา ตาทองก็พอเห็นละหมากแดงนี่ล่ะจ้า ก็แดงดิเออ
ก็แดงแต่บ่แดงแห้ง
แกงแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ก็แดงแต่บ่แดงแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ งามงามเก็บเท่านี่
เอ้ย
ป้าเฮ็ดจะได้จังให้หัก
โอ้ย
โอ
เพิ่น้แตกนะพี่น้อง
ยเขาเฮ็ดค่อยๆในเต้เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นเพิ่นดันขึ้นเลยมันแตก้
โอ ย
อื้ออื้อ
งามงาม
ดังมาคัดน้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เขาหามันกินนู่นหรือหาไม่หยังวะ โคกไก่บ้านเนาะ มันกินนู่นหรือแม่งจุดจีพี่น้อง แป้นเมื่อเลย <laughs> ไม่หยังอุ้ยเดี๋ยวเป็นบ่าอยู่คนเดียว
พอแล้วซักละ
อุ้ย เห็นหยังล่ะเท่า โอ้ยเป็นบ่าสักอยู่คนเดียวอุ้ย
โทษบ่
เห็ดโพนสิพี่น้อง นี่พอแล้วว่าจะสักอยู่อีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดโพนน้อยพี่น้อง
เออเอาเก็บเถา
ดอกบ่ค่อยใหญ่
เออ นี่ งามงามงาม
ยุ่งก็หลายหลายพี่น้องเก็บไปไว้แน่แหละ
เออ เถา เออมันก็ห่างเนาะพี่น้อง มันต้องห่างมันก็ห่างแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้พ่อกินพ่ออยากก็เอาไปตัวหาไปเรื่อยๆ อืม สู้สู้ แม้นสิแดดแม้นฝนสิตกแม้นสิร้อนสิ่งใด งานสิ่งใดก็สู้ เยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ อืมแฟนครับ ที่เป็นกำลังใจให้ยาย สุผู้สุคนยายก็สิสู้ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจให้ ยายสิได้มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เออไปเบิ่งแต่เสียงรถเขามาขนาด แถวบ้านยายดอดอนนิดหน่อยก็เสียงรถบ่อึดบ่อยากเด้อจ้าเด้อเนาะเฒ่าเนาะ อืม ลูกสาวพอแล้ววะ พอแล้วแม่พอแม่เฮ็ดโพดเฮ็ดโพด ยายกำลังแต่ บอกหัวเราะกับตาทองอยู่ <laughs> สาวว่าเฮ็ด ตบยุงก็ <laughs> นางทายุงครบกินเลือดไปหลายอัน <laughs> เธอยายสิยังมาหอดเฮ็ดหยังล่ะ ป๊าดพี่น้องนี่พ่ออีกแล้ว นี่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 เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ดอกงามงามเลย นี่มันก็ไก่เสียนี่แหล้วเนาะก็มันสีหน่อยลงเฮ็ดโพน ก็ไก่ห่างแล้วเนาะ
เอ๊ะ อืมอุ้ยไม่หยังอะ <laughs> ตกใจ
เอ้ย <laughs> บ่ไม่ยังดอกเอาเออพัฒนาญาณแม่มัน
อุ้ย แม่งหยังนี่
ไม่บ่หูดอก
อุ้ยตกใจเลยพี่น้อง
มันก็สาบมันก็สาบปลา
อืมบ่
เออ นี่
อืม
หมานหมาน ปลามันก็เป็นจังสิว่า
อุ้ยเปรี้ยวหัว
<laughs> มันก็ตกใจให้เบิ่งพี่น้อง
ตกใจ
นี่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ ไปหาไปเรื่อยๆไปนี่ จ้า ยายพอแล้วเดี๋ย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 ว
อืม
ที่ยายตามหา
พอยังยายคือพรพัด
ยายพ่อเห็ดที่ยายตามหาเห็ดละโงกขาวเด้อจ้าเด้อหมานหมานมามาพี่น้องมามามา
เสียงหยัง
พอแล้วพอแล้ว
เสียงเสียงเขาเสียง
ที่ยายตามหา มามามาดอกนึงไหมเถา
อืม
นี่ โอ้ย เลยบ่มีหมูเหรอ พี่น้องนี่
อุ้ยบังบังบัง
เห็ดละโงกขาวเด้อพี่น้องเด้อปื๊ดงามงาม โอ้ยพอดอกเดียว
งามคือยายบ่
ดอกงามเลยจ้ะ
อืม
มันบ่มีลูกมันดีบ่อู้จะได้มันออกโดดเดียว แถวบ้านเฮามันก็ออกโดดเดียวจังซี่เลยลูก
โอ้ก็คือมื้อนั้นยังยังพอเป็นหมู่
ตีโอ้มันก็
ละโงกเหลืองอ่ะ
ตองอันนี้
อ๋อมันอยากอยู่โดดเดี่ยว
เออ มันอย่าดูโดดเดียว
อยากอยู่โสด <laughs> หมานหมาน
มานมานมาน เก็บพี่น้อง
อืม
เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอแดง เฮ้ย เฮ้ยพุ่นตะท่องพอท้องพุ่นเลยพี่น้องดอกหนึงพุ่นละ จะได้เท้า หายหายหาย ไปไปไปท้องพุ่นเลือกพี่น้อง มวยบุกเขาจด เอาเก็บ เอาเก็บนี่ งาม นี่ มันเป็นหมอกหมอกจะได้บุญโทรศัพท์ เป็นลายตาก็ขอถูกขออภัยด้วยจ้ะหายเท้า
ตอนบอกจากโดนโดนจิ้ม
เฮ็ดอี
เห็นอยู่ละเห็น
เออ ลงหม่องพุ่นวะ ย่างออกไปเพิ่นลงหม่อง อืมอ๋อหมานหมาน
ยื่นด้นลากันยุ่งโคบพี่น้อง
อืม หรือยัง
ก็เลยยาง
<laughs> ดากเอาดาก ไอ้นี่ เออพอนี่งวดอยู่งวดอยู่ นี่ดอกนี่อู้ปาดดอกนี่
ดอกนี่สีชมพูอองตองเลยพี่น้อง
อืมงามงาม มันอยู่ไต่อันนี้อีหลีเนาะเฒ่า
โอ้โหก็อยู่ใต้ตัว
เออแนมหายากอีหลีพี่น้องเอ้ย มันอยู่ไต่ไปตองลีดิ
ลีดีตัว
เออหมานไม่หยัง ไอ้
ดอกไม้เขาดอกเขาพรรษาพี่น้องเป็นแบบนี้
นี่เขาเอิ้นต้นดอกเข้าพรรษา
มันสิมีหลายสีสีชมพู
อืม นี่ตัวนี้สีสีขาว
แม่สีชมพูสีแดง สามสี
น้องเห็ดน้ำหมากนี่ โอ้เจ้าของเพิ่นกินน้ำ เหลือ แบ่งกันให้เด้อ เจ้าคู่เพิ่น <laughs> มาแล้วก็อีกแล้วจ้า
อืม เฮ็ดข้าวแป้ง
นี่ เห็ดเขาแปลกเห็ดเขาป้าย เอา
อืม
เอ้ยเห็ดเขาป้ายตัวนี้
เฮ็ดอ๋อเขาเอิ่นเฮ็ดข้าวป้าย
เอ้ยเห็ดเขาป้ายนี่มันมีอันนี้อยู่ยังจีนี่นี่เห็นบ่
อ๋อคือเฮ็ดละโงกบ่
นี่เออนี่เห็ดเขาป้ายนี่มันเป็น
อืม
ขาวๆอยู่ทึ่งๆเขาเรียกเห็ดข้าวป้ายเนาะพี่น้อง
อืม
แกงแซ่บแซ่บ เอา นี่ ญาติเจ้าของเพิ่นกิน <laughs> ป้ายมันเป็นดอก เป็นดอกสูงๆ แล้วก็มันเป็นแบบ เขาป้ายอยู่ทึ่งๆเห็ดเขาแปลกมันก็เป็นใหญ่ๆดอกใหญ่ๆขาวๆหนาเจี๊ยะ <laughs> โอ้เพื่อนครับเราว่า เขามาบางหนึ่งเขาไปจะพ่นทรายแล้วว่าเขาบ่ได้ดอกแล้วว่า บ่ได้แล้วว่าขนาดไปใกล้ก็บ่ได้แล้วว่าอืมคนบ้านละข้างได้จ่าเด้อยายมาพอเพิ่น เราว่าให้ฟังโอ้เขาเงี่ยงก็เงี่ยงแล้วว่า อืม เออเราว่าบ่เป็นตาไปแล้วว่าเออ เราว่า เขาพวมมาแล้วว่าเราว่าให้พัง แล้วก็เขามาหาคือกัน
อืมพี่น้อง
นี่พี่น้องเอ็ดมาหมากมานมาน
มาอีกแล้ว
นี่ผู้จะบอกกับแพนครับก็เลยมา
โอ้ย นี
ยางไป่ยางมาชิมาหารถก็มาพอเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ปาดนั่น
อืม
นี่เห็นบ่
ได้อยู่
นี่ ปาดพี่น้องดอกนี่ อุ้ยงามงามพี่น้องเอ้ย อืม เก็บ
เก็บลูกเก็บอืม
อืมเก็บลูกเก็บนี่ปาด
นี่เห็นบ่พี่น้อง
เออ
อืมอืม
โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่เป็น <laughs> เอางามงาม
<laughs> เออ
มอเตอร์ไซค์มาแต่พ่นทรายแล้ววะ ปัด ขี่รถไงน่ะให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดพ่นทรายแน่ เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นขี่รถมาแต่พ่นทรายเพิ่นหาเพิ่นขี่รถไงเพิ่นว่าให้เบิ่งพี่น้อง ปัดเราก็ได้หลายอยู่ไปแต่ตอนไหน
ตอนแรก
ไปแต่ตอนแรกพุ่นพี่น้องเราเดี๋ยวพอกินอยู่เนาะเราไปเงี้ยงเราเรามาเราก็สิเขาไปเฮือนเอาไปขายติ
ไปก๋วยกิน
เอาไปกิน <laughs> เอาไปนี่เห็ดโพนทรายด้วยจ้านี่เฒ่าเป็นหยัง อู้ข่อยข่อยมัวจะเว้ากับ แฟนอันนี้อยู่แฟนคลับเราว่าเขาไปชุคืนแล้ววะมือมือนี้ไปถือผลแล้ววะ ไปพอแล้ววะ บ่พอบ่ค่อยพอแล้ววะ ยายก็มาหาอยู่แถวๆบ้านนี่เลยเนาะจ้าเนาะเอา
มามาพี่น้องมา
รุ่นนี่ปอดพี่น้องหมานหมานหมานนี่ เดี๋ยวก็มาเล่มเอาอยู่นี่แล้วเนาะจ้าเนาะ
บ่เล่มแล้วเต็มกระตาหน่อยคือกันแล้ววะ
เออเออนี่หมานหมาน นี่เห็นบ่พี่น้อง โอ้เจอก็เป็นขู่ๆเลยนะเถาเนาะ เก็บมา
อ่า
หอมหอมอ่ะ
หอม
นี่พี่น้องหมานหมาน ก็ได้ แกงอยู่เนาะจ้าเนาะยายก็สิไปเฮือนยายก็สิจบคลิปมาหาเห็ด ร่วมไว้เพียงแค่นี้ด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาด้วยจ้าเด้อที่เป็นกำลังใจให้ยาย ถ้ายายผิดพลาดประกันได้ยายขออภัยด้วยจ้ายายรักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจะคอยัติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์
สู้
กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สู้เยี่ยม
บ๊ายบาย จุ๊จุ๊บ